ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yugioh Duel Links เนาะโอเค คลิปนี้เราอยู่กับ deck Salamangreat นะครับ deck ที่มาใหม่ แกะกล่องและดูท่าทางอ่าไม่ดูท่าทางหรอกตอนนี้ก็ติด tier หนึ่งไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเค วันนี้ก็จะมารีวิวให้ทุกคนได้ดูกันนะฮะว่ามันจ้วจ้าขนาดไหนเนาะโอเค ก่อนอื่นเราก็ไปดู หน้าตาของ deck นะครับ ที่ผมลองจัดเราไปลง rank นะ ว่าจะหน้าตาแบบไหนเนาะแล้วเราก็ไปรับชม gameplay กันต่อนะครับ โอเค หน้าตา deck ก็ประมาณนี้เลยเนาะ โอเคก่อนอื่นมาดูที่ skill นะครับ Soul Burning Link เนาะ อ่า อ่า skill นี้หาจากไหนก่อนเนาะหาจากอีเวนต์ของ Soul Burning เลย Soul ตัวละครเนี่ย Soulburner and Flame นะครับณปัจจุบันเลยเนาะ ก็หาเก็บไว้กันเนาะเดี๋ยวอีเวนต์หมดก็จะ มันจะหาไม่ได้แล้วนะเอ้ยอีเวนต์หมดก็จะหาไอตัว Soulburner and Flame ไม่ได้ แล้วก็มันจะหา skill ไม่ได้นะครับ รีบกดตัวอีเวนต์ออกมาก่อนนะ โอเค ความสามารถที่ใช้กันก็ส่งการ์ดหนึ่งใบจากมือลงสุสานนะครับ แล้วก็เพิ่มการ์ดเสกเสกการ์ดนั่นแหละ Salamangreat of Fire แล้วก็ Salamangreat Burning Shell นะครับ หรือ สองใบนี้ อ่า ขึ้นมือนะครับ จากนั้นเราเพิ่ม อ่ามอนลิง Salamangreat Balelynx นะครับ แล้วก็ Sunlight Wolf อย่างละ สาม ใบนะครับ เข้า Extra Deck เนาะแล้วถ้าอีกฝ่ายควบคุมการ์ดอยู่ด้วยเนี่ย เราสามารถหยิบ Salamangreat monster จากใน deck อ่านำขึ้นมือ หรือว่าเราจะมาตั้งความป้องกันบนสนามก็ได้นะครับ ประมาณนี้เนาะ skill โอเค ต่อไปความสามารถการ์ดนะครับ ใบแรกเลย Moonlight Shield เนาะ ใบนี้เป็นสามัญนะครับ เอามา negate ความสามารถของ monster ที่ Special Summon เนาะ แล้วก็สามารถลด แอล พี อีกฝ่ายด้วย ถ้าเกิด monster ตัวนั้น ออกนอกสนามนะครับ Salamangreat Gazelle ใบนี้เอามากระโดดถมหลุมเนาะ เมื่อ monster Salamangreat ของเราตกลงสู่สุสานนะครับ ที่ไม่ใช่กาเซลเนาะ Effect Veiler เอามา negate ความสามารถ monster อีกฝ่ายนะครับ ด้วย Lock Bird เนาะ อันนี้ถ้าเกิดมีการหยิบการ์ดจาก deck ขึ้นมือ นะครับ เราสามารถสั่งใช้งานการ์ดใบนี้เนาะ แล้วก็อีกฝ่ายไม่ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายไม่สามารถ search การ์ดหรือหยิบการ์ด ได้จาก deck ขึ้นมือได้แล้วนะครับ ดิดิโครเอามาเนรีมูฟ การ์ดในสุสานอีกฝ่ายออกนอกเกมนะครับ แจ็คจากัวใบนี้ ที่ได้ใช้หลักๆก็จะทำการเก็บการ์ด Salamangreat หนึ่งใบเข้า deck นะครับ แล้วก็กระโดดตัวนี้ลงมาในโซนที่มอนลิง Salamangreat มันชี้นะครับ ประมาณนี้เนาะ Salamangreat Spinny ใบนี้ก็ สามารถทิ้งตัวเองจากมือลงสู่สุสานได้ แล้วก็เพิ่มพลังโจมตี ห้าร้อย ให้กับ monster หนึ่งตัวบนสนามนะครับ จนจบ turn เนาะ แล้วก็ถ้าเกิดเราควบคุม monster Salamangreat นะ เราสามารถกระโดดสปินนี่ลงมาบนสนามได้แบบพิเศษเลยนะครับ ฟ็อกซี่ใบนี้เนาะเมื่อเรา normal summon ใบนี้นะครับ เราสามารถดูการ์ดสามใบบน deck นะครับ จากนั้นหยิบ อ่าหยิบ Salamangreat การ์ดที่ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งใบขึ้นมือเนาะแล้วก็สับกองนะครับ และถ้ามีอ่าถ้าใบนี้อยู่ในสุสานเนาะแล้วมีการ์ดเวทกับดักที่หงายหน้าอยู่บนสนามเนี่ย เราสามารถทิ้งการ์ดที่ติดชื่อ Salamangreat หนึ่งใบลงสุสานนะครับ special summon การ์ดใบนี้นะครับ แล้วก็ทำลาย spell trap ที่หงายหน้าใบนั้นหนึ่งใบนะครับ โอเค โมอ่าใบนี้เอามาโดดนะครับ เมื่อ link summon นะครับ แล้วถ้าเกิด อ่าเราไม่มี monster บนสนาม เราสามารถ banish การ์ดจากสุสานเนาะแล้วก็หยิบการ์ด Salamangreat ห้าใบกลับสู่กอง แล้วก็จั่วสองใบนะครับ บีทไบสันอ่าใบนี้ก็ผมไม่ค่อยได้ใช้เนาะขอขออนุญาตข้ามไปละกันนะครับฟาโคนะคะใบนี้ก็ ถ้าเกิดใบนี้อยู่ในสุสานเนาะสามารถหยิบอ่าเลือก Salamangreat spell trap ที่อยู่ในสุสานนะครับ เอามาอ่าเขาเรียกอะไรนะ เอามาแปะบนสนามได้หนึ่งใบเนาะอีกความสามารถหนึ่งถ้าเกิดการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานนะครับ เราสามารถเลือกการ์ด Salamangreat monster ที่เราควบคุม ยกเว้นฟาโคนะครับ อ่า return การ์ดใบนั้นขึ้นมือนะครับ จากนั้นกระโดดใบนี้ลงมาบนสนามได้เลยนะครับ โฟการ์ดใบนี้ถ้าเกิดมี monster Salamangreat นะครับ ที่ไม่ใช่โฟเนี่ย normal หรือ special summon นะ เราสามารถกระโดดใบนี้ลงตามมาด้วยได้เลยนะครับ แล้ว once per turn เนาะอ่าไม่ใช่ once per turn ดิ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งเรา เราสามารถส่งการ์ดที่ติดชื่อ Salamangreat จากมือหรือสนามลงสุสานนะครับ แล้วก็เลือก spell trap ที่ฝ่ายหมอบอยู่เนี่ย ไม่สาอ่าทำให้การ์ดใบนั้นเนี่ยไม่สามารถสั่งใช้งานได้จนจบ turn นะครับ เมียถ้าเกิดการ์ดใบนี้อ่าถูกเพิ่มโดยไม่ได้เกิดจากการ draw phase ปกตินะครับเราสามารถกระโดดการ์ดใบนี้มาได้เลยเนาะอีกความสามารถหนึ่งเราสามารถทิ้งการ์ดหนึ่งใบที่ติดชื่อ Salamangreat นะครับ แล้วก็ Special Summon การ์ดใบนี้จากบนมือมาได้เหมือนกันนะครับ ไฮโลใบนี้ถ้าอีกฝ่ายประกาศโจมตีเราสามารถกระโดดการ์ดใบนี้ลงมาในสภาพตั้งโจมตีได้เลยเนาะและถ้าใบนี้ Special Summon นะครับ เราสามารถเลือกมอน Salamangreat หนึ่งตัวในสุสานพลังโจมตีใบนี้จะเท่ากับพลังโจมตีใบที่เราเลือกเนาะจากนั้นเราสามารถสังเวยการ์ดใบนี้ได้นะครับ เพิ่ม แอล พี ของเรา สองพัน นะครับ โอเค ไปต่อไป Phoenix อ่า ถ้าเกิด monster เผ่าไซเบิร์ดของเราเนี่ย Special Summon จาก Extra Deck เนาะแล้วถูกทำลาย จากอ่า monster เผ่าไซเบิร์ดที่ถูกสเปอ่า Special Summon จาก Extra Deck เนี่ยถูกทำลายนะครับจาก Battle หรือว่าความสามารถการ์ดของอีกฝ่าย เราสามารถ Special Summon การ์ดใบนี้จากสุสานได้นะครับ หรือมือก็ได้เนาะ แต่ว่าเมื่อการ์ดใบนี้ถูกทำลายหรือออกจาก field เนี่ย มันจะถูกออกนอกเกมแทนนะครับ และถ้าใบนี้เป็น Material ให้กับการ link summon link สองหรือมากกว่านะครับของมอนลิงเผ่าไซเบิร์ดนะครับ เราสามารถหยิบการ์ดเวทปกติที่ติดชื่อ Salamangreat จาก deck ขึ้นมือได้นะฮะ ประมาณนั้น Transcendent อ่าใบนี้สามารถเลือก Salamangreat Link Monster ที่เราควบคุมนะครับ แล้วก็ทำการ Special Summon มอน Salamangreat ที่เป็น Link Monster แล้วชื่อเดียวกันกับมอนที่เราเลือกไปเนาะประมาณนี้ อ่า Forbidden Droplet นะครับ ใบนี้เป็นสามัญนะครับ เอามา negate ความสามารถการ์ดอีกฝ่าย Salamangreat Circle เอามา search การ์ด Salamangreat นะครับ หลักๆ เนาะ Sanctuary Sanctuary เอามา link มอน Salamangreat นะครับเขาเรียกไงอ่ะ จะเอามาเรียกมอน Salamangreat ชื่อเดิมนะครับ สมมุติผมมีฮิเลโอบนสนามเนาะเป็นลิงสามแล้วสั่งใช้งาน Sanctuary เนาะก็สามารถกระโดดก็เอาฮิเลโอเป็นอ่าวัตถุดิบลิงแล้วก็เรียกฮิเลโออีกใบออกมาจาก Extra Deck นะครับ ประมาณนี้เอามาใช้ประมาณนี้แหละ Divine Rat นะครับ เอามา negate monster อีกฝ่ายนะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้ว negate ความสามารถ และใบสุดท้าย Halo Life Barrier นะครับ ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบแล้วก็ไม่ได้รับ damage เนาะประมาณนี้นะครับ หน้าตา deck นะ ก็ความสามารถยาวนิดนึงนะครับผมขออภัยด้วยเนาะโอเค มาดูที่ Extra Deck ใส่อะไรบ้างนะครับ Mirage Staro ใบนี้เอามาถอดหนึ่งแล้วก็สเปรย์มอน Salamangreat นะครับแล้วถ้าใบนี้ถูกส่งลงสุสานนะฮะ เราสามารถจิ้ม monster หนึ่งตัว แล้วก็หยิบขึ้นมือได้นะครับ Pyrophoenix อ่าใบนี้เอามา ถ้าเกิดใบนี้ถูก link summon เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า link summon ด้วยเขาเรียกอะไรวะ ถ้าเกิดใบนี้ถูก link summon ด้วย Salamangreat Pyrophoenix นะครับ เราสามารถทำลายอ่าระเบิด field อีกฝ่ายได้ทั้ง field เลยนะครับ ใส่ไปสองใบเนาะแล้วก็บอลเลโรดราก้อนนะฮะเป็นใบบอสของเราก็ใส่ไว้ใบหนึ่ง Vocalist Warrior นะครับ เป็นใบบอสเหมือนกันใส่ไว้ใบหนึ่งฮิเลโออ่า อันนี้เอามา link summon แล้วก็หยิบอ่าเขาเรียกอะไร เลือกเวทกับดักหนึ่งใบของอีกฝ่ายนะครับ แล้วก็สับเข้ากล่องไปนะฮะ แล้ว once per turn เนาะระหว่าง main phase นะครับ ถ้าเกิดการ์ดใบนี้ link summon ด้วย Salamangreat ฮิเลโอเป็นวัตถุดิบนะครับ เราสามารถเลือกการ์ด monster บน field แล้วก็ monster ในสุสานหนึ่งใบนะครับ พลังโจมตีจะเป็นเท่ากับ monster ในสุสานที่เราเลือกเนาะ Update Jammer นะครับใบนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็ Nightmare Phoenix เอามาทำลายแผงหลังหนึ่งใบนะครับ ประมาณนี้ละกันเนาะความสามารถที่ปวดหัวจริงๆ คือลำยังไงให้มันเล่นได้นะครับ ไปดูกันเนาะ แฟบริโอเค วันนี้ก็จะมีแค่สาม replay เนาะแล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมไม่ได้เล่น Salamangreat เก่งนะครับ เขาเรียกอะไรพอจับ combo ได้ละกันเนาะ เพราะว่า deck นี้สามารถ เขาเรียกอะไรมันมันมันเล่นได้หลากหลายมากๆเลยนะครับ เนาะ มันไหลไปได้หมดเลยเนาะประมาณนี้โอเคไปดูกัน เกมแรกจะเจอกับ ฮาโอจูได deck อะไรก็จำไม่ได้นะฮะอ่าผมกด skill ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบ แล้วก็เสกนี่เลย Salamangreat of Fire นะครับ แล้วก็ Burning Shell จากนอก deck ขึ้นมืออ่าแล้ว Extra Deck เรามันก็จะถูกเพิ่ม บาเลลิงแล้วก็ Sunlight Wolf อย่างละสามใบ เรียก Salamangreat of Fire ความสามารถ search การ์ด แล้วก็หยิบกาเซลขึ้นมานะครับ อ่าเรียกบาเลลิงออกมา เอฟเฟกต์บาเลลิงนะครับ search เวท Salamangreat Sanctuary จากใน deck ขึ้นมือ แล้วเอฟเฟกต์กาเซลนะฮะกระโดดลงมา อ่าจากนั้นเอฟเฟกต์กาเซลนะครับ ผมถมเป็น Transcendent ลงสุสาน เอฟเฟกต์สปินนี่กระโดดตัวเองนะครับ แล้วลิงก์เอ่อ Xyz Summon เรียกมิลาสตาโลออกมา เอฟเฟกต์ลิงมิลาสตาโลนะครับ ถอดวัตถุดิบเนาะแล้วก็สเปรย์แจ็คจากัวนะครับ แล้ว link summon เป็น Sunlight Wolf นะฮะ เอฟเฟกต์เมียผมทิ้งเป็น Burning Shell ไปเลยเนาะแล้วเรียกเมียลงมา เอฟเฟกต์ Sunlight Wolf นะครับ เมื่อมีมอนนะฮะ เรียกอะไรนะ เมื่อมีมอน Salamangreat ลงมาที่การ์ดเบนีชีเนาะเราสามารถ อ่าหยิบมอนจากในสุสาน ขึ้นมือได้นะฮะ ก็หยิบกาเซลขึ้นมา แล้วก็ใช้ Sanctuary เนาะ กด Sanctuary นะครับ เรียก Sunlight Wolf มาอีกรอบหนึ่ง อีกความสามารถของ Sunlight Wolf นะครับ เมื่อ link summon โดยมี Sunlight Wolf เป็นวัตถุดิบนะครับ สามารถหยิบเวทกับดัก Salamangreat จากในสุสานขึ้นมือ ก็หยิบ Transcendent ขึ้นมานะครับ ไว้เล่น แล้วเรียก Pyrophoenix ลงมานะครับ อ่าเราหมอบหมอบมาหมอบการ์ดสามใบเนาะแล้วจบ turn นะฮะ คือส่วนตัวผมก็ไม่แน่ใจเนาะว่าบอร์ดนี้มันดีขนาดนั้นไหมนะฮะ จริงๆมันควรจะมี Burning Shell บนมือเนาะ โอเค ก่อนจะไปแพร่มกันแล้วก็ผมเปิด Transcendent ส่วนไปเลยเนาะ Transcendent เราก็เอา Pyrophoenix เป็นวัตถุดิบ Link Summon นะ เราก็เรียก Pyrophoenix ลงมา อ่า เรามาดูแอนิเมชันกันนิดนึงนะครับ แต่ว่าแม่งโคตรเท่เลยนะใบเนี้ย อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ เอฟเฟกต์ Pyrophoenix เนาะ อย่างที่บอกนะครับ เมื่อ link summon แล้วมี Salamangreat Pyrophoenix เป็นวัตถุดิบ material เนี่ย เผาอีกฝ่ายทั้งบอร์ดนะครับปึ้มไปเลย อ่าจริงก็จบแล้วล่ะ เอฟเฟกต์แจ็คจากัวครับ ผมเก็บ Pyrophoenix อีกใบ แล้วกระโดดลงมา เอฟเฟกต์สปินนี่นะฮะ กระโดดตัวเองลงมา แล้ว link summon เป็น Sunlight Wolf นะครับ เอฟเฟกต์กาเซลนะฮะ โดดตัวเองลงมาแล้วก็ถมนะครับ ผมฟาโคเอฟเฟกต์ฟาโคนะครับ หยิบทาเซนเดนมาแปะอีกรอบหนึ่งเนาะ ไว้เล่นเผื่อ turn หน้าเผื่อ turn นี้เขาไม่ตายนะ แล้ว link summon ฮีเลออกมา แล้วตีเลย อ่า ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็อยากให้ดู combo deck คร่าวๆนะฮะ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าแม่งหลากหลายมากนะครับ ผมเองก็ไม่ได้รำเป็น ทำหมดทุกอย่างนะครับ ก็ พอรู้ว่าเรียกอะไรได้อะไรประมาณนี้ละกันเนาะ แต่ต้องบอกก่อนว่า deck นี้จากการเข้ามาของของเสริมแล้วเนี่ยทำให้ deck นี้ติด tier หนึ่งไปเรียบร้อยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครรีดประสิทธิภาพ deck นี้ออกมาได้มากๆก็คือเล่นจนช่ำนั่นแหละ จะบอกไว้ว่า deck นี้ เหมือนจะเก่งกว่าฮีโร่อีกนะในมุมมองของผมนะครับ แต่ว่า deck นี้แพงเนาะโอเค เดี๋ยวไปว่ากันเรื่องนั้นอีกทีนะครับ เคเจอฮีโร่ ว่าไงบ้างฮีโร่นะฮะสเตโตสนะฮะ กด Dragonic Contact นะครับ เอาเนออนมาหมอบ และเสก ฟิวชั่นเนาะแต่เขามี super fusion บนมืออยู่ละ ฟิวชั่นเป็นซันไลท์นะครับ อ่าผมใช้ดีดีโครเนาะหยิบสเตโตเขา move ไปเลยนะครับ ใช้ Neos Fusion นะครับ เรียก Arm Neos ลงมา แล้วผมก็ใช้ ดี ดี Crow จนตอน End Phase เนาะ หยิบ Neos Fusion เขาออกไปนะครับ โอเคตาเรา ใช้ Salamangreat Circle นะครับ search นะครับ ฟาวขึ้นมา แล้วกด Soul Burning Link นะครับ ทิ้งใบสั่นลงไป เสก Salamangreat of Fire แล้วก็ Burning Shell ขึ้นมือนะครับ แล้วก็เสก Extra Deck เนาะหกใบ แล้วเอาฟาวมาหมอบเนาะ แล้วก็เปิดฟาวขึ้นมา Effect ฟาวนะ ทิ้งการ์ด Salamangreat หนึ่งใบเนาะหยิบอ่าใบนี้ไม่สามารถเปิดได้แล้วเนาะ ใช้ความสามารถอีกรอบนึง อ่า ใบนี้ก็ไม่สามารถเปิดได้นะครับ แผงหลังเราก็ชิลแล้วเนาะ แล้วก็ เรียก Salamangreat of Fire ออกมานะครับ search นะครับ เอฟเฟกต์ฟาวนะฮะ โดดตามลงมาเนาะ โอเค search เป็นสปินนี่ขึ้นมา แล้ว link summon เป็นบาเลลิงส์นะครับ บาเลลิง search เป็นอ่า Sanctuary นะครับ แล้วก็กาเซลโดดตามนะครับ อ่าเมื่อกาเซลโดดเนาะ ถมหนึ่งใบนะ ผมแจ็คจากัวนะครับ กดสปินนี่เนาะ เพิ่มพลังโจมตีให้ฟาวห้าร้อยเนาะ เราใช้สปินนี่ในสุสานอีกรอบหนึ่งกระโดดขึ้นมานะครับ Salamangreat Sanctuary ใช้ไป แล้วก็เรียกมิลาซาโลลงมา เอฟเฟกต์มิลาซาโลนะครับ ถอดหนึ่งเนาะ สเปรย์เป็นฟาโคลงมา แล้ว link summon สี่ไปเลยนะฮะ เนี่ยผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นถูกไหมเนาะ แล้วก็เล่นตามสถานการณ์นะครับ เอฟเฟกต์ฟาโคเนาะ ผมเอา Circle มาแปะ แล้วมิลาสตาโลนะฮะ เมื่อถูกส่งลงสุสานนะ ผมเด้งอาร์มเนออสเขาขึ้นครับ extra deck เนาะ เอฟเฟกต์ Sanctuary เนาะ เอ่อ link summon อีกรอบหนึ่ง Pyrophoenix ของเรานะครับ อ่า เอฟเฟกต์ Pyrophoenix นะครับ ก็เผาบอร์ดเขาเนาะ เอฟเฟกต์แจ็คจากัวเนาะ แล้วก็ผมเก็บ Pyrophoenix นะ แล้วก็สเปรย์แจ็คจากัวมาปิดเกม ก็คือเติม damage นั่นแหละนะครับ ประมาณนี้เนาะ โอเค อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ เจอกับฮีโร่นะ อีกเกมหนึ่งก็เป็นฮีโร่เหมือนกันนะครับ deck นี้ก็ใครจัดมาก็พยายามเอ่อจัดมาแล้วบอกว่าบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับ แต่ว่าโดนแบนโดน limit เพิ่มเมื่อไหร่ไม่รู้เนาะ แต่ว่าถ้าฝึกเล่นเรื่อยๆ คิดว่าเก่งแน่นอนเนาะ ยังไงก็เล่นได้นะครับ แล้วก็ deck นี้มันเก่งอยู่แล้วล่ะ อยู่ที่ skill ผู้เล่นนะฮะว่าจะลำไปในทางไหนเนาะ หลบแผงหลังเขายังไงนะครับ ประมาณนั้นเนาะ เพราะ skill มันก็ทำมาให้เราเสถียรอยู่แล้วนะครับ โอเคเขาเรียกนีออสหงายนีออสขึ้นมาแล้วหมอบการ์ดสามใบแล้วฟิวชั่นนะครับฟิวชั่นเป็น Sunlight เอฟเฟกต์ Sunlight เอฟเฟกต์ Repeat Soldier เนาะโคตรเกรียนนะครับจั่วสองทิ้งหนึ่ง search Miracle นะครับ แล้วหมอบการ์ดอีกใบ โอเค ไม่เป็นปัญหาขนาดนั้นไอ Soul Burning link นะครับ ผมโยนแจ็คจากัวลงสุสานเสกเหมือนเดิมสองใบนะ แล้วก็ผมเอ่อเพิ่ม extra deck แล้วเอาฟาวมาแปะ อ่า ฟาวไปอ่า ไม่ให้เขาเปิดเนาะก็โยนไปเลยสามใบนะครับ โอเคของชอบ แล้วเราก็เรียกมาเกตออฟไฟมา search ผมก็ search เป็นกาเซลนะ แล้วก็เรียกบาเลลิงส์ออกมาบาเลลิงก็จะ search เวทสนามนะครับ Sanctuary แล้วใช้ Sanctuary สปินนี่โดดลงมานะครับ แล้ว link summon เป็น Sunlight Wolf นะกาเซลโดดตามนะครับ เอฟเฟกต์กาเซลถมเนาะ แล้วก็เอฟเฟกต์ Sunlight Wolf เมื่อมีเอ่อ monster Salamangreat มาโดดตรงที่มันชี้ลิงเนี่ย มันสามารถหยิบมอนหนึ่งใบขึ้นมือ ผมก็หยิบเป็นฟาวนะครับ แล้วก็ถม Transcendent แล้วก็เรียก Sunlight Wolf อีกรอบหนึ่งเนาะ Sunlight Wolf หยิบ Transcendent ขึ้นมือนะครับ แล้ว link summon เป็น Pyrophoenix นะ แล้วใช้ Transcendent เลยนะครับ เพื่อจะปิดเกม ก็เรียกเป็น Pyrophoenix อีกใบนะฮะ อ่า ประมาณนี้ เอฟเฟกต์ Pyrophoenix เหมือนเดิมนะครับ เผาบอร์ดเขาแล้วก็เอฟเฟกต์แจ็คจากัวนะฮะ หยิบ Pyrophoenix กลับสู่ deck นะฮะ เอ่อกับ extra deck แล้วก็กระโดดลงมา หมอบการ์ดสองใบนะครับ แล้วตีปิดเกมไปเลย อ่า ประมาณนี้เนาะ เนี่ยจริงๆผมก็ไม่รู้ว่าผมเล่นถูกไหมเนาะ แต่ว่าผมเน้นเล่นตามสถานการณ์นะครับ เพราะอีกฝ่ายมันเปิดแผงหลังไม่ได้แล้วเนาะ ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปสรุปกันนิดนึงเนาะ โอเคสำหรับ deck นี้นะฮะ ใครคิดจะทำผมคิดว่าคุ้มเนาะแล้วมันเล่นสนุกมากนะ อันนี้จากที่ หยิบ replay มาสาม replay เนี่ยก็คือ อยากให้เห็นว่ามันเล่นคร่าวๆประมาณนี้นะครับ ซึ่ง มันยังมีวิธีเล่นอีกมากมายเนาะแต่ว่าผมก็ต้องไปเรียนรู้เหมือนกันนะครับ เพราะผมก็ เพิ่งจะกลับมาเล่น Salamangreat ในยุคนี้เหมือนกันเนาะในยุคแรกที่มันเข้ามาเนี่ย ผมก็ ไม่ได้หยิบมาเล่นนะ เพราะว่าขี้เกียจมาเรียนรู้มันเนี่ยแหละ แต่เห็นตัวนี้มันเข้านะ แล้วมันเท่นะครับผมชอบผมก็เลย อ่ะสนใจแล้วก็เอามาเล่นอีกรอบหนึ่งเนาะ ก็คิดว่า deck นี้จะ เรียกไงอ่ะเก่งแน่นอนนะครับ แต่ว่าก็ต้องศึกษา combo แล้วก็ลำหลบให้เป็นประมาณนั้นละกันนะครับ โอเคไปดูว่าอะไรหาจากไหนได้บ้างนะ Moonlight Shield อ่าตอนนี้หาได้จาก Striker Expansion แล้วก็ Station Box Volume แปดนะครับ แล้วก็ Anniversary Box Volume สามเนาะก็ไปเปิดจาก Anniversary Box Volume สามเอาละกันเนาะจะคุ้มนะครับ Gazelle อ่าได้จาก Level Up Soulburner นะครับ Effect Veiler Deep Emotion นะครับ Selection Box Volume หก Mini นะฮะ Doe and Lockbird Future Circuit นะครับ Anniversary Box Volume สามเนาะ Ridicro Shining Hope นะครับ Selection Box Volume ห้านะ ใส่ สอง ใบเนาะ แจ็คจากัวนะครับ หาได้จาก Level Up Soulburner เนาะใส่ หนึ่ง ใบ Spinny หาได้จากบล็อกใหม่ Rebirth of Flame Mini Box นะครับ ใส่ สอง ใบ Foxy นะครับ หาได้จากตีเกต Soulburner แล้วก็อีเวนต์เนี่ย Flame The Return of the Fire Ignis นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ โมนะครับ หาได้จากอีเวนต์ใหม่ Flame The Return of the Fire Ignis นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ บิทไบสันหาได้จาก Link Revolution หรือ Anniversary Box Volume สาม นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบเหมือนกัน เปาโคหาจาก Link Revolution หรือ Anniversary Box Volume สาม นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ ฟาวนะฮะ Link Revolution หรือ Anniversary Box Volume สอง เออ Volume สาม ขออภัยนะครับ ใส่ สอง ใบนะครับ เมีย หาจาก Link Revolution นะครับ หรือ Anniversary Box Volume สาม นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ Hero นะฮะ Rebirth of the Flame Box ใหม่นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบเนาะ และ Fennec นะครับ Link Revolution หรือ Anniversary Box Volume สาม นะครับ ผมใส่ หนึ่ง ใบเนาะ Transcendent อ่า ใบนี้หาจากอีเวนต์ใหม่นะครับ Flame The Return of the Fire Ignis นะครับ ผมใส่ หนึ่ง ใบเนาะ แต่ใบนี้สามารถเพิ่มได้นะ เป็น สอง ใบเนาะ เพราะมันก็เก่งนะครับ ใบต่อไป Forbidden Droplet นะ หาได้จาก Selection Box Volume เจ็ด หรือบล็อก อ่า ก่อนบล็อกใหม่ Rainbow Overdrive นะครับ ใบนี้ไม่จำเป็นต้องใส่ สาม นะครับ มันเป็น สาม อันเนาะ ไปปรับเปลี่ยนกันได้นะครับ Salamangreat Circle Link Revolution หรือ Anniversary Box Volume สาม นะฮะ อันนี้ผมใส่ สาม ใบ Salamangreat Sanctuary นะครับ ตีเกต Soulburner ก็ได้ หรือว่าอีเวนต์ล่าสุดก็ได้นะครับ ใส่ หนึ่ง ใบ Salamangreat Relulince นะครับ อ่าใบนี้ไม่ไม่ไม่ได้เห็นเลยเนาะเพราะว่าก็ผมไม่มีโอกาสได้ใช้มันด้วยแหละ หาได้จาก Rebirth of Flame นะครับ ผมใส่ไว้หนึ่งใบ Divide Rat นะฮะ Valkyrie Race แลกจาก T-Box หรือว่า Selection Box Volume หนึ่งนะครับ ผมใส่หนึ่งใบ และ Halo of the Light Barrier นะฮะ ได้จากตั๋ว Rank Duel นะครับหนึ่งใบนะฮะ แต่ต้องบอกก่อนว่าอ่าไอ้พวกสามัญทั้งหลายแหล่นะฮะ มันสามารถปรับเปลี่ยนได้เนาะไม่ต้องยึดตามนี้ตลอดก็ได้นะครับ ปรับตามที่ตัวเองมีการ์ดสามัญเลยเนาะอยากจะเอาอะไรมาใส่ก็ใส่ได้หมดเลยนะครับ Extra Deck นะฮะ Mirage Salo นะครับ Rebirth of the Flame นะครับ ใส่หนึ่งใบ Salamangreat Pyrophoenix นะฮะ Rebirth of Flame of the Flame นะครับ ใส่อย่างต่ำสองใบเนาะเน้นว่าอย่างต่ำสองใบนะครับ สามารถใส่ใบที่สามเข้ามาได้ด้วยเนาะถ้าอยากนะครับ Borreload Dragon Lord of the Boreal นะฮะ หรือ Selection Box Volume เจ็ด นะครับ ใส่หนึ่งใบ นิงเกสุนะฮะ The World Chalice Warrior นะฮะ Link Revolution หรือ Selection Box Volume สาม Super Mini นะครับ ใส่ไว้ใบหนึ่ง Hileo นะครับ Link Revolution นะฮะ ใส่ไว้สองใบ อ่ะ Hileo ใบนี้เป็น Alternate Art นะครับ หาได้จาก Anniversary Box Volume สาม นะครับ ก็ไอใบเนี้ย art ปกติเนาะ อันนี้ Alternate นะครับ Update Jammer นะฮะ หาได้จากอีเวนต์หรือว่าเอาตั๋ว ยู อาร์ ไปแลกก็ได้นะครับ Nightmare Phoenix นะครับ หาได้จาก Future Circuit แล้วก็ Selection Box Volume เจ็ด นะครับ โอเค ก็ประมาณนี้แหละนะฮะ deck นี้มันแพงระดับหนึ่งเลยเนาะ เพราะคุณต้องไปวน mini box อย่างละอย่างต่ำสองรอบนะครับ ต้องหา Pyrophoenix อย่างละสองใบ Spinny อย่างละสองใบเนาะ อีกอย่างต้องไปหาฮิเลโออีกนะครับ ต้องใส่อย่างต่ำสองใบเนาะ ประมาณนี้นะครับ ไม่รวมสามัญใบอื่น แล้วก็เวท เอส อาร์ ใบนี้อีกนะครับ ก็หาได้จาก Anniversary Box Volume สาม นะครับ ส่วนสามัญก็ตามที่ทุกคนมีเลยนะครับ มีเท่าไหร่ใส่เท่านั้นเนาะ ไม่ต้องเป๊ะๆกันก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ กับการรีวิว deck Salamangreat นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้เนาะ ในอนาคตก็จะมีคลิปรีวิว deck ออกมาให้รับชมกันอย่างเพิ่มเติมแน่นอนนะฮะ ช่วงนี้ก็งานยุ่งเนาะ ไม่ค่อยได้มีเวลามาทำคลิปเท่าไหร่ก็ขออภัยกันด้วยนะครับ ก็สำหรับนี้ขอบคุณทุกๆคนมากครับ ที่รับชมมาจนจบสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ